สามุลโห สีละทานัง นิพพานัง ปรมังสุขัง อายุงเสติ วานะ ปัจจโยโหตุ สาธุ มัตตกะภัตตานิ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทินัญจะ ญาตกานัง กาลกตานัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มตกะภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับบริวารนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มีบิดามารดาเป็นต้น บรรดาญาติทั้งหลาย มีคุณพ่อครูสุริยา มโนขันธ์ แม่ทองปทุมเป็นต้น จงได้รับส่วนผลทานอันนี้ ของข้าพเจ้าสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วัณโณ สุขัง พะลัง ยัญจะ โข ทักขิณา ทินนัง สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัตถานะ โส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัญ นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
ฮู้บ่น้อ แม่นไผเป็นคนดัง บ่แม่นดังธรรมดา ดังอย่างมันอีกซ้ำ เพราะว่าดังบักพร้าว ครับ โอ้ กลับบ้านกันแล้ว ออกผลได้แล้ว ดูผลมะม่วงกันซะก่อน มาดูผลมะม่วงกัน นี่ผลมะม่วง ไม่ธรรมดา มะม่วงออกลูกเป็น กล้วย